วันนี้มาแทนหน่วยซางนะคะ มาเปิดคลิปแทนหน่วย
เฮ้ยมีเอาอะ
อันนี้หน่วยซางติดภารกิจ อันนี้พี่แพร ไม่ว่าจะได้อยู่ใน YouTube อะ
จริงเหรอ ใช่นี่คือฟุตนี่คือฟุตที่
อันนี้พี่ลูกปลา
สวัสดีค่ะ
อันนี้ลีนุกลีนุก
และใช่มาเซสวัสดีครับ
หนาวมากค่ะวันนี้
อันนี้แบมนะคะ ขึ้น ไอ จี ให้ข้างล่าง แบมอะไรสักอย่าง S
underscore แบม underscore อะไรสักอย่าง
โอเค
อ่า B underscore bam S underscore S underscore ค่ะ
underscore อยู่
วันนี้โอ้โหกูไม่มีใครมา วันนี้จะดำเนินรายการแทนหนุ่ยซังนะคะ
Thank you. น้องไอซ์
ท่านประธาน
ครับ ครับ
<laughs> แห่งไทยโตโกไดค่ะ
ครับ
คนไทย
เอาใช่
เอาที่ห้าโอเคได้
ใช่ใช่
ได้เลยครับ ได้ได้ได้เอาได้ผมได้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 
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ชื่ออะไรคะ
ไม่ใช่ครับ
ต้องไป
Welcome to Thai Tokodai Party ทิ้ง ไอ จี ไว้ค่ะ ข้างล่าง ไปตามฟองกันได้นะคะ ขายของ
ถามคนตัดต่อก่อน
<laughs> น้องมาแล้วหนุ่ย
ครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ห่างหายมาแล้ว สอง ปีที่เราไม่ได้จัดงานอะไรกันมาเลยในแบบออฟไลน์นะครับ แล้วก็
ใช่
เอ่อเป็นครั้งแรกที่จัดใน Taki plaza ด้วย ทุกคนรู้ไหมว่าที่นี่เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนี้ รู้ป่ะ
สร้างเสร็จเมื่อไหร่ครับ
สร้างเสร็จเมื่อไหร่ครับ
สร้างเสร็จเมื่อ
เมื่อ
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 เมื่อไหร่ครับพี่เบิ้ล
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วครับปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปีที่แล้ว แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็เขาเรียกว่า Event Space แนะนำสถานที่ก่อนแล้วกันนะตรงนี้เป็น Event Space ก็จะมีโซนตรงนี้เขาเรียกว่า Library Side นะครับ แล้วก็ตรงนู้นจะเรียกว่า Dry Garden Side ซึ่งวันนี้เราจองหมดนี่เลยนะครับ เป็นอาณาจักรของเราในวันนี้นะฮะ Thai Tokodai ยิ่งใหญ่นะครับ Thai Tokodai ยิ่งใหญ่มาก
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่าขนาด reception ยังแบบสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยผมชื่อหนุ่ยนะครับ ไม่แน่ใจว่ารู้จักกันหรือเปล่า อาจจะรู้จักกันบ้าง
เอ่อใครยังไม่ได้ติดตาม channel พี่หนุ่ยนะครับ หยิบมือถือขึ้นมาเลยครับหยิบมือถือขึ้นมาเลย แล้วก็ channel ชื่ออะไรครับผม
Nui san in Tokyo ครับ
Nui san in Tokyo นะครับ เปิด YouTube ขึ้นมาเลยครับผม แล้วก็กด subscribe เลยครับ
น่าน่าจะดูบ้างนะเขินนะครับ ก็อ่าโอเคก็นั่นแหละครับ Nui san in Tokyo นะครับแล้วก็เอ่ออาจจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับช่วงนี้เพราะว่าผมก็เป็นรับหน้าที่เป็นประธานของตรงนี้ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็เชื่อมโยงกับ ที เอส เอ เจ บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็よろしくお願いしますครับ
ปรบมือ
อ่ะต่อไป
ก็อ่ะผมแล้วกันเอ็ม
โอเค
ซี number number two นะครับ
อ่า
เอ่อ number A number B นะครับแล้วก็ โอเคก็โค้ชครับผม ก็ตอนนี้อยู่ ดี หนึ่งครับผม
ครับ
ก็ยินดีที่รู้จักทุกคนครับ
ครับอ่าก็ลืมบอกไปเราอยู่วิศวะเคมีเนาะอันนี้โค้ชอยู่
อยู่ผมอยู่โยธาครับผมโยธา
โอเค ต่อไปเป็นพี่ลูกปลาแล้วกันพี่ลูกปลาครับ
โอเคค่ะถือไมค์พอดี สวัสดีค่ะ ชื่อลูกปลานะคะ ตอนนี้อยู่ดี
ควรจะนั่งนู้นด้วย
ครับอ่า
เอ็นเหมือนกันค่ะ
เอ็นนะครับก็เป็นหนึ่งในทีมงานโอเคต่อไป
ชื่อนกครับอยู่
อยู่นี่ก็ได้
ที เอส อี ครับผมยินดีที่ได้รู้จัก
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรนะคะ อยู่โยธาค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เย้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ อยู่สื่อๆค่ะ อยู่ เอ็ม สอง ค่ะ
อยู่ภาคอะไรครับ
ภาคอะไรภาคอะไร
ครับ
ภาคเอ่อ life sci
อ่า life sci
โอ้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าอยู่ เอ็ม สอง อยู่โยธา ที่นี่แหละเออ
ครับที่นี่สิครับที่นี่สิครับอ่าครับผมขอบคุณครับ
ลูกไปแล้วค่ะ
พี่ไปแล้วอ้าว
แล้วจะพี่เบิ้ล
หมดแล้ว
ไป อ่ะอันนี้อันนี้คือทีม
หมดแล้วหมดแล้ว
staff ของเราเนาะอันที่จริงแล้วก็จะมีมีจูนใช่ไหม
อ่ะ
พี่จูนน้องจูนอ่าที่ที่ไม่ได้มาในวันนี้นะครับติดภารกิจเนาะโอเค ต่อไปนะครับอยากจะให้ทุกคนแนะนำตัว
สวัสดีครับชื่อผันครับแล้วก็เอ่ออยู่ บี หนึ่งครับผมอยู่ ที เอส อี ครับแล้วก็อยู่โอกายาม่าครับผมเอ่อมีอะไรครับ hobby hobby ก็มีเล่นดนตรีบ้างครับกีตาร์แล้วก็ทำกับข้าวนิดหน่อยครับผมแล้วก็ อะไรนะครับ
motto
motto ก็ถ้าง่วงก็นอนครับผม
เราจะง่วงแล้วนะครับผมโอเค
ถูกต้องถูกต้องฮะ
สวัสดีครับ ชื่อปินนะครับ อยู่เป็น เอ็ม วัน โยธาครับผม
ครับ
ก็ อะไรต่อนะพี่ hobby ก็ทำอาหารเล่นเกมครับผม แล้วก็ซื้อของมาทำอาหาร
ครับโอ้โหซื้อของมาทำอาหารโอเคครับ
แล้วก็ motto ก็ลำบากวันนี้สบายวันหน้า สบายวันนี้ก็สบายวันนี้เลย
โอเคครับผม ขอเชิญทีมสีแดงมาก่อนครับผม
อ่า เฮ้ยทีมสีแดงหน่อยเร็ว
โอเคตบมือสีแดงหน่อยครับ
ใครเป็นคนเออใครเป็นคนอยู่
โอเคเลือกเลือกมาหนึ่งคนครับเลือกมาหนึ่งคนอ่าไอซ์ไอซ์
อ่าส่วนอีกทีมส่วนอีกทีมส่วนอีกทีมที่จะมาเป็นทีมก่อกวน สีเหลืองสีเหลือง
โอเคครับ
สีเหลืองครับสีเหลือง
nice nice ทีมครับ nice
มามามานั่งมานั่งรวมกันอย่างสีแดงเลยจะได้สับสนกันงงๆนะฮะ ใช่ก็จะหลอกเรานะครับฟังดีๆนะว่าคนไหนพูดมานะ
ชนะนะ
เอาเลยนะครับหนึ่ง
โอเคโอเคพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วนะ
หนึ่ง
เก้าสิบวินะ
สองสามไปครับ
ไปนะ
โอ้มามาดิ
ผีดิบโตเกียวโกเหรอ
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง หมด
หมดเวลาครับโอ้โห
สุดยอดครับ
ผมบอกวันนี้ประสิทธิภาพสูงจริง
ผมไม่ดีเลย
สรุปนะครับ สีแดงได้ไปเจ็ดคำเจ็ดคะแนน
ทำไมอ่ะทำไมทำไมสีเหลืองทำให้เขาข้ามไม่ได้
ต้องต้องยอมรับเลยว่าทีมทีมสีเหลืองก็โหดครับ
ก็ไม่ธรรมดา
สีแดงเก่งกว่าครับ
ครับ โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้ทีมแดงกับทีมเหลืองไปแล้วนะฮะ
ครับ
ทีมต่อไปที่จะมาเล่นครับ ทีมสีฟ้าครับอ่ะทีมสีฟ้าเราเชิญออกมาข้างหน้าก่อนเลยนะครับ
โอ้ยเชิญทีมสีฟ้าเลยครับ
ทีมสีฟ้าครับ
ไว้ใจใครเอ่ยทีมสีฟ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีพี่ขวัญด้วย
อ่ะแล้วก็ทีมอีกทีมหนึ่ง
ขวัญไม่ได้พี่ขวัญ
อ๋อเป็นคนใบ้ใช่ไหมคนใบ้ใช่ไหม คนใบ้ฮะ คนที่จะมาก่อกวนทีมสีฟ้านะครับ ทีมสีเขียวครับผมขอเชิญทีมสีเขียวเลยครับ มีหมวดอะไรบ้างครับพี่
เลือกหมวดอะไรครับมีการ์ตูน
สถานที่นะครับจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองอยากจะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สองครับสถานที่เบอร์สอง
ครับ
ผมบัตรมันไม่มีใครรู้สถานที่ที่ไหน ไม่ไม่กูชอบไม่แต่กูเก่งเรื่องสถานที่นะ
พูดเลย
ช่วยวางไว้วางไว้วางไว้
เอ้ยอันนี้แพ้เป็นไรวะ
แพ้แพ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกลูกทีมนี่ ลูกทีมเหงื่อตกแล้วนะ
โดนไข่ปลาพี่
เอานะครับสีอะไรนะ
เรามี
ชื่อสถานที่ใช่ไหม
สถานที่ครับ
ไม่ใช่แบบโรงแรม
หรือเปล่า
สถานที่อ่ะสถานที่โรงแรมก็เป็นสถานที่
พร้อมนะครับหนึ่งสองสามจับเวลา
ไป
ภูเก็ตที่
อะไร
เอาไม่ดีเอาไม่ดี
ฟูจิคุณถูกยัง
ถูกแล้วเหรอ
เป็น tower สูง
โตเกียวทาวเวอร์
อะไรดีครับ
โตเกียวสกายทรีโตเกียว
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ปราสาทโอซาก้า
ภาษาโอซาก้าครับ ภาษาโอซาก้าภาษาโอซาก้า
มึงได้ยินเสียงกูปะเนี่ย
ใช่ไหม
ดิสนีย์แลนด์โตเกียวดิสนีย์แลนด์
โตเกียวดิสนีย์แลนด์
หกโตเกียวดิสนีย์แลนด์
สี่
สามสอง
ยู เอส เจ โอ้ทานอยู่ครับ ยู เอส เจ
ไอ้เหี้ยลงไปคิวชู
สีฟ้าได้ไปห้าคำห้าคะแนน
อะไรเรียกอะไรมีไข่
ไก่
เออแล้วต้องกินกับ
มีไก่ย่าง
ไม่ใช่
สนุก
ต้องกินกับ
ในภาพในภาพครับผมในภาพ
สิงคโปร์ก็มี
เออ
สิงคโปร์สิงคโปร์
ไก่อะไรสิงคโปร์
อ่าสิงคโปร์
อะไรไก่สิงคโปร์
ข้ามได้ไหม
ครับผม
อ้าวนี่
คลาสสิก
คลาสสิก
เมนูคลาสสิก
คลาสสิก
กะเพรา
แต่ว่า
ไข่ดาวไม่ใช่หมู
อะไรไม่ใช่หมู
ไก่อะไรไก่อะไร
ไข่ดาว
ไก่อะไรครับผม
ยี่สิบเก้าวิครับผม
อันไหนยาก กลุ่มไหนยาก
แล้วก็
ปลาทอด
เออปลาปลา
ครับยี่สิบวิครับผม
ไม่ได้
ชนิดชนิดชนิดปลา
ปลาทับทิมทอด
ปลาไปสิบห้าวิครับอะไรวะพี่ ห้าสี่ สามสอง สถานที่นี้จะเป็นอะไรก็ได้ครับเป็นห้องน้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีม staff พร้อมนะครับ หนึ่งสองสามไปครับ
กลาง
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 กลางกรุงเทพใกล้ๆจุฬา
ข้างพารากอน
เออสยาม
เออ
ไปแล้วที่สุดที่สุดสูงสูง
ในสูง
ตึกอะไรดีตึกอะไรดี
กระจก
อาคารสูงสูง
ตึกประโยค
เจ้าของคิงพาวเวอร์พี่พ่อเป็นเจ้าของ
ไม่รู้
ที่มันเปิดอะสูงสูงสูงที่สุดอะ
เป็นขวดหรือเปล่า
ขวดอะไร
ไม่
ข้าวข้าว จะช่วยด้วยไม่ได้อ่ะไอ้ไอ้พี่พี่พี่อะไร
ข้ามไหมข้าว
ครับผมครับผม
ที่วิ่งที่วิ่งที่วิ่ง
ที่สีลมสีลมเป็นสวน
เอาเป็นสวน
ไม่ได้ครับผม
อาคารอาคารอาคารเมื่อกี้ที่พูด
reference อะไรเยอะให้เราเทียบเนาะเราก็ต้อง อันนี้โอ้หมายมาก
พูดพูดถึงเรื่องว่างานวิจัยอ่ะมัน เอาจริงอ่ะมันไม่สามารถกำหนดจุดที่มันจบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อยู่แล้ว
อาจารย์ก็สามารถตอบไปได้เรื่อยๆ
เออมัน
ตามตามสะดวก
ไปได้เออถึงแม้ว่างานวิจัยนั้นมันทำมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีจุดจบของงานวิจัย
อันนี้โทษนะครับตอบต่อเอกได้ไหมเป็นโครงการต่อเอกไป
อืม
อันนี้คือข้อดีของการตอบเอกเว้ยเวลาสอบกับอาจารย์ใน committee เขาถ้าเราตอบคำถามนี้จริงๆเราก็จะบอกว่าโอเคเราทำอย่างนี้
ไปตอบตัวเอง
น้องๆทำแบบทำได้ทุกอย่างครับ ก็คือว่าไม่ว่าจะเรียนสายวิทย์มาแต่อยากจะไปอยู่อีกสาย business หรือว่าอยากจะทำอะไรที่แตกต่างครับ
เรียนแล้วยังได้ภรรยาเหมือนกันนะครับ
ก็เขาเจอที่นี่เหรอ เก๋กูด
ขอบคุณมากๆเลยครับ
So cute.
เดี๋ยวไว้คุยกันข้างหลังครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อันนี้เรากำลังไป Walk Rally นำทีมโดยพี่แบม
บีบไข่
จบก็ไปแล้วก็ มาเลยอะฮะ
น่าเกลียดอะเอาแบบว่าชื่อมาห้อยแล้วแบบ
เก่งกันจังเลย
เก่งจริง ผมดูรูปแล้วแบบนึกไม่ออกเลยว่าทำไม
เฮ้ย นี่ก็อีก ใครได้
เก่งมากเลย
โอ้โห
ไม่เคยมองเลยอะ
โอ้โห
ถ่ายทุกวันไม่เคยมอง
ใครถ่ายนะครับ
อ่ามันอยู่ที่กล้องหรือเปล่า
มันเป็นกล้องด้วยเดี๋ยวดีถามจริง
มันน่าจะถ่ายปิดตัวแรกออกไปด้วย
ใช่มันถ่ายปิดตัวแรกกับตัวท้ายเหี้ยปะ จริง
จริง ไอ้ทางเนี้ยใครอยู่ไหนอะทางเนี้ยทางเนี้ย ไหนอะ ไหนอะ ไหนอะ
จริงวางไว้ในห้องก็ได้นะไม่น่าจะปลอดภัยสุดแล้ว
พอยอดนักสืบ
อันนั้นหรือเปล่านะ เออ อาจจะใช่
ใช่เลยครับ เก่งมาก หนักมากเนี่ยหนัก
โอ้ ต้องแพงมากเลยนะหนักใช่ไหม
หนึ่งสองสามสวยสวย
โอ้ โอเครีวิวของหน่อยครับ
ไหนไหนของมีอะไรบ้าง ผงโรยข้าวแล้วหนึ่งนะครับโนริทามะ
โอ้ใช้กันได้ทุกคนแน่นอน
ข้าวแล้วหนึ่ง
ข้าวด้วยหิวไหมหิวไหม
ข้าวเลยเหรอ
ปลาทูน่าอีกแล้วหนึ่ง อะไรอีกครับ แกงเขียวหวานอีกหนึ่งหวาน
ยังเลย
อะไรอีกอะไรอีก อ่า จุ๊บจุ๊บใช่ไหม
ลงยิ้มด้วย
แสดงความยินดีด้วยครับสีเขียวครับ หวังว่าจะถูกใจกับของที่ได้
สรุป
อะไรอีกอะไรอีก
ของดีก่อนพาสเคสครับ
โอ้ พาสเคสนะครับใส่
ที่หนึ่งที่หนึ่งต้องไอโฟน
อะไรอีกอะไรอีก
มีเยอะหมดยัง
ไอโฟนกับโปรแม็ก
เฮ้ยโดเรมอนครับ
กระเป๋าใส่เหรียญนะครับกระเป๋าใส่เหรียญน่ารักมาก
สลิปเปอร์
ยังเลย
โอ้โห นี่มัน
งานช่างฮะงานช่างไขควงนะครับอเนกประสงค์สุดๆนะ แสดงความยินดีด้วยครับ และทีมที่ได้อันดับหนึ่งนะครับสีแดงนะสีแดงขอบ
สีแดงครับผม สีแดงครับรางวัลครับ
ใครใครใคร
ไปเยอะได้แล้วเด็กใหม่ไหม
เอามา
โอเคเว็บ
สีแดงเนี่ยก็ที่หนึ่งใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นของรางวัลที่มีค่าที่สุด
ต้องเพราะกระเป๋าเงินเองซื้อเนี่ยแพงมาก
ใช่ต้องรักษา
ไม่คาดหวัง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
โอ้ย
ระวังหล่นระวัง
ระวังระวังแต่
ไข่ออกมาไข่ออกมาเหลือเมื่อกี้
อาโชว์ก่อนโชว์ก่อนว่ามันเป็นยังไงอ่ะรูปร่างหน้าตามัน
คืออะไรเอ่ย
เฮ้ยเป็นหมาป่ะเฮ้ยเป็นหมาเฮ้ย
คืออะไร
หนักมากหนักมาก
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ลองลองลองเปิดดูระวังแตกระวังแตก
เปิดดู แหวนแหวนแหวนเพชรสิบกะรัต
เปล่า
เฮ้ยเวทีป่ะ
โอ้
ไม่เงินนะโอ้โหแบ่งกันใช้
เงินรางวัลมูลค่า
เงินรางวัลมูลค่าเท่าไหร่ครับ
เงินรางวัลมูลค่าหนึ่งพันเยนครับ
โอ้โหหนึ่งพันเยนครับ
เก็บเทียบเลย
ไอ้เหี้ย ให้รางวัล
คืออะไร
ให้รางวัลมันระบาย
เยอะ